สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะเกมที่คุณรับชมนี้คือเกม Unturned เป็น part ที่ 5 กันแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนนะครับผมมาเล่นคนเดียว แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเป็น Gold Upgrade นะฮะหรือว่า อารมณ์เหมือน VIP หรือ Premium อะไรอย่างนี้นะฮะว่าการเป็นอย่างนี้แล้วจะมีอะไรดีบ้างโอเคครับเราจะกดไปที่ Chapter ก่อนเลยครับตัวละครนะฮะ ซึ่งตัวละครเกมนี้เนี่ยปกตินะสีผิวก็จะมีแค่ตรงนี้นะฮะจะมีแค่ช่องบนนะแต่ว่าพอเราเป็น Gold Upgrade เราก็สามารถเปลี่ยนสีผิวได้นะฮะอันนี้เป็นผมนะฮะนี่คือสีนี่ผมมันมองไม่เห็นนะเพราะว่าผมใส่หมวกอยู่ มาดูสีผิวกันนี่สีผิวแล้วก็ใบหน้าจะเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นเหมือนแบบของพรีเมียมนะถึงจะมีนะฮะ เยี่ยมเลยนะ เท่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยหน้าแม่งฮาเฮ้ยผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนี่พรางตัวเลยหน้าเขียวเลย โอเคเลยเยี่ยมครับเราจะมาหมุนดูกัน มองไม่เห็นครับ <laughs> พรางตัวหมดเลยโอเคครับเราจะมากดเข้าเกมไปเลยโดยกดไปที่ host นะฮะแล้วก็กด อันนี้แล้วปรับปกติจะเป็นอันนี้นะฮะ normal นี่คนปกติจะเล่นกันไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น Gold เนี่ยก็คือสามารถคนที่เป็น Gold เท่านั้นนะฮะถึงจะสามารถจอยเราได้ซึ่งเพื่อนผมแต่ละคนไม่มีใครมีโกเลยซึ่งผมมีอยู่คนเดียว กูเทพนะก็ขอบคุณด้วยกับร้าน Great Key นะที่สนับสนุนโกมาให้นะขอบคุณจริงครับกดเข้าเกมไป โอเคครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะแต่ว่าเป็นโกแล้ว ซึ่งมีปืน drop นะเราจะมาพูดถึงว่าโกเนี่ยมีอะไรดีบ้างครับการเป็นโกเนี่ยเดี๋ยวกู drop กระสุนทิ้งมาก่อน นะการเป็นโกเนี่ยอย่างแรกครับชื่อรายชื่อผมครับจะเป็นสีนี้ <laughs> หน้าแม่งอ้าปากเห็นไหมครับจะเป็นสีทองนะฮะซึ่งการพิมพ์เนี่ย นะครับมันก็จะมีชื่อขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะโอเคไม่มืดครับไม่มืดไปเข้าไป นี่คือบ้านหลังเดิมเอ้ยซอมบี้ คุยอะไรซอมบี้ เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ซอมบี้ โอเคเลย นะเรื่องปลดล็อกหน้าตาปลดล็อก skin ก็พูดไปแล้วนะฮะการเข้า Golden Server ก็คือต้องเป็น คนต้องเป็นโกเท่านั้นนะถึงจะเข้าได้ ชุดสวมใส่สำหรับโกก็อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ เพิ่มโอกาสการ drop item พิเศษก็คือเพิ่มอัตราการ drop ของในเกมนี้นะแล้วซอมบี้มันขึ้นมาอยู่บนรถได้ไงนะ และของที่สำคัญมากที่ผมชอบมากเลยกับการเป็นโกนั่นคือ การฆ่าซอมบี้เนี่ยเราจะได้ EXP เยอะขึ้นครับ มาดู skill กันครับ ปกติ skill ผมเต็มแล้วนะแต่ว่าผมเสือกโง่ไปตายครับ <laughs> แม่งหายหมดเลย เดี๋ยวนะ มีอะไรให้เก็บไหม มีอะไรให้เก็บไหมครับมีแต่ กูกินน้ำก่อน เติมน้ำครับเติมน้ำนะตรงนี้เติมได้ครับ แรกๆก็โง่เหลือเกิน ของกินเอาไปแล้วใช่ไหม โอเค ปืนกลผมเก็บไว้ที่บ้านนะ เดี๋ยวถามว่าพี่ก้องปืนกลเป็นไหนอยู่บ้านครับอยู่บ้านครับเราจะไปฟาร์มดูครับว่า skill เนี่ยกับการฆ่าสัตว์หรือการทุกทำทุกอย่างครับแม่งเพิ่มขึ้นหมดเลยเป็นอะไรที่ดีมากไปครับ ต้องขับอ้อมครับโอเคครับกดเป็นภาพขาวดำนะฮะ ตอนนี้ภาพก็จะทีวีของคุณก็จะเสียไปแล้วนะครับ เราเจอสัตว์เราก็จะยิงด้วยนะสำหรับ EXP กับการฆ่าสัตว์ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเราเห็นสัตว์ข้างหน้าแล้วครับแล้วมึงจะวิ่งไปไหนครับไอ้สัตว์ รอกูก่อน รอครับรอ หลอกล่อครับจังหวะนี้ ไปไหนละไปไหนละไอ้สัตว์มึงจะวิ่งหนีไปไหนวะ ยิงตูดหลุดอ้าวไม่ตายอีก ไม่ไอ้สัตว์ไปไหนแล้ว What the เจอแล้วเจอแล้วครับ ดู EXP ที่ฆ่าสัตว์นะฮะ 14 นะฮะซึ่งปกติถ้าการฆ่าสัตว์จะได้ประมาณ7นะฮะแต่คูณ2ปุ๊บก็ได้17ก็ได้14 14 17เฮียอะไรโอ้ตายแล้ว นะ ไปต่อครับไปฟาร์มต่อ ซอมบี้ข้างหน้านะฮะ สวัสดีซอมบี้ มาบวก นี่ขอเก็บเวลครับ สวัสดีซอมบี้6นะฮะปกติได้ตัวละ3นะฮะตัวละ3ถึงตัวละ4นะฮะ พอเป็นโกนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะฮะอัปเกรดของเราจะเข้าไปในเมืองกันว่า ในเมืองเนี่ยจะมีของ drop เยอะแค่ไหน drop เยอะเกินอ่ะตอนนี้ผมเล่นนะผมบอกเลยแม่ง drop แบบ ไม่รู้จะเก็บอะไรอ่ะ ขับไปครับตามทางเย่เย่ รถเร็วไม่ใช่รถเดียวกับผมครับ โอเคเข้าเมืองสวัสดีทุกๆคน ตีอะไร ตีอะไร ปิดไฟก็ได้จะเช้าละ มา ดูมืดๆเลยแหละมาเด มาเซมาสิครับเนี่ยของ drop นะฮะร้านเสื้อครับไม่ค่อยมีของอะไรมาก ร้านขายเสื้อ ไป ซอมบี้ใครร้องร้องใช่ไหมสักนัดสักนัดไหมสักนัดไหม นี่ร้านขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะฮะมีแต่เสื้อผ้าเว้ย อันนี้อุดมแต้พานิชครับ โน้ต ก็กล้าเล่นไป โอเคครับไปต่อครับ ซอมบี้ข้างหน้า มายิงทิ้งครับยิงทิ้ง กระสุนเยอะ reload ด้วยซอมบี้ตาม ซอมบี้ อะไรครับสวัสดีซอมบี้ สวัสดี ของ drop <laughs> เมืองที่ไม่มีของ drop เลย ไม่มีอะไรเลย ตายไป เราจะเข้าไปใกล้ๆเข้าไปในเมืองกัน อันนี้ไม่ในเมืองวะ เข้าไปข้างในเลยครับมีมีด drop นะ ของกิน drop พับแดกเลย นี่ครับ อะไรวะน่ะ เก็บ can of tuna Can of pasta มึงเยอะไปนะบางทีเอาอันเดียวก็เต็มละแดกแดกแม่งเลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับเจออะไรก็แดกเฮ้ยรถ ไม่เอา Can of ham นะครับของ drop เยอะเฮี้ยๆเลยครับพี่นี่อะไรเนี่ย เยอะเกินนะครับมาทีต้องมาสัก10 คนอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวนะ ไม่รู้จะกินอะไรดีมันเยอะเหลือเกิน กูกินเล่นเลยมา Energy Drink เอาไว้ลดน้ำนะฮะ เขาจะมาเข้าเมืองกันต่อปืนอะไรอ๋อ My baseball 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 กระเป๋านะโอเคไปต่อครับ เย่เย่ ซอมบี้ ไม่มีอะไรเลยเว้ย เอาไอ้เหี้ยบอกของ drop เยอะแต่กูไม่เจอของนี่คืออะไรฮะ น้ำมีบ้านไม่เอา ช่างแม่งไม่กลัว reload โชว์เลยมา มีน้ำแอปเปิล มาเข้ามาเร็ว ดาบฟันมาเปิดกระสุนพวกมึงอ่ะ ตายยากอีก เดี๋ยวทิ้งกันครับเก็บน้ำแอปเปิลมา แดก เยี่ยมไป สวัสดีซอมบี้ นอนไหมครับ สวัสดีและบ๊ายบายนะฮะเก็บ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  เก็บครับเก็บ ไม้กอล์ฟเหรอ เอาไปทำอะไรตีกอล์ฟเหรอครับ ไปครับไปต่อ อะไร Civilian Bullet นะฮะซึ่ง นะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะที่ใครที่ยังไม่รู้ก็จะสอนให้แล้วกันนะสำหรับการ reload แล้วแต่ปืนด้วยนะฮะแล้วแต่ปืนสามารถบางปืนก็สามารถใส่ได้อะสมมติกระสุนลำหมดนี้ก็จะเหลือแค่เป็นแม็กเปล่าๆใช่ไหมฮะเราสามารถเอา Civilian Bullet ใส่เข้าไปครับ ก็ได้กระสุนเต็มเรียบร้อยครับแค่นี้ครับกระสุนแล้วก็เต็มแล้วอีก1แม็กนะฮะ ซึ่งแต่ละปืนก็จะใช้ กล่องกระสุนแตกต่างกันไปนะฮะ อันนี้อะไรม่วงๆเนี่ย อ๋อเกาะกันหลังนะอารมณ์เหมือนเกาะกันประตูหลังอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคครับขึ้นไป ไม่มีเลย นี่กูหลอกคนดูใช่ไหม ไม่ผมไม่ได้หลอกนะ นี่มันยาสระผมน้ำมันแพนทีนนี่มันแคนทีน ก็กล้าเล่น ใครเจอขวดกระติกน้ำทีแม่งเล่นหมดอะครับแคนทงแคนแพนทีนนี่ว่าแพนทีนแพนทีนโพก นี่อะไรเนี่ยอ๋อ เห็นมันทะลุออกมาซอมบี้กุ๊ก สวัสดี แคนอพาสต้าเยี่ยมน้ำเน่าอะไม่เอาครับ ผมก็มียานะผมรู้นะใช้ยังไงแต่เดี๋ยวนะ กูจะทำอะไรเนี่ยของเยอะเหลือเกินครับ ขึ้นมาข้างบนครับที่นี่จะมีของ drop โอ้ปืนอะไร หมอยสั่นนะฮะหมอยสั่นหน้าก้านนะฮะ กระสุนเต็มแล้วไม่เอาครับกูยิงทำไม ครับนี่กูปืนกูเท่กว่ามึงเยอะดูกดทีดูเลยไงกระสุนเพียบ ร้องอะไรขึ้นไปครับขึ้นไป โอเคมี viewfinder นะฮะ <laughs> viewfinder ไม่มีอะไรครับลงไปดีกว่า กล้องส่องทางไกลนะเมื่อกี้ เอาแบบให้ส่องศัตรูนะแต่ว่าในเซิร์ฟมีกูคนเดียวครับกด P นะดูเซิร์ฟมาฮะมีกูคนเดียวจะส่องใครวะฮะตอบกูที ไปครับ จะขับไปเมืองทหารกันเพื่อไปฟาร์ม EXP เมื่อกี้ไม่ได้ดู EXP เลยว่าเท่าไหร่ นะครับดู skill ตอนนี้เมื่อกี้ประมาณ60นะใช่ไหมตอนนี้200แล้วครับสุดยอด up เลย ไงล่ะ ครับ warrior ครับ skill อันนี้น่าจะตีแรงๆครับตีธรรมดาเนี่ย ไปครับ ไปเลย เย่เย่ ไปขึ้นรถนะฮะไปขับไปค่ายทหารกันดีกว่า ไปครับ โอ้ energy หมดแล้วเร็ว น้ำมันเหลือเท่าไหร่ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ขับไปเลย โอ้เอียงเอียงเอียง สวัสดีซอมบี้ สวัสดี ขับไปครับ สบายครับเฮียนี่ไอ้เฮียสการแม่งเอามาวางไว้ จะวางทำเฮียอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยกวาง แอบเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนกู ฟาร์ม XP จากกวางก็ได้เอากวางกูไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยกวางไปไหนแล้วเราต้องยิงหัวมันนะนัดเดียวตาย เล็งครับเล็ง เอาหน้าหลุดเอาลงน้ำไปเลยกวางช่างแม่งครับเสียเวลาครับ ไปล่า ซอมบี้ทหารกันดีกว่าตรงนี้ แวะหน่อยไหมไม่ต้องแวะครับเดี๋ยวไปค่ายทหารเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเมืองใหม่ต่อนะครับชื่อเมืองอะไรไม่รู้จำชื่อเมืองไม่ได้ นะ เป็นเมืองใหม่ที่สุดในเกมอ่ะบอกแค่ทหารตามแล้วหนึ่งตัว สวัสดีทหารตามลงมาเลย จอดตรงนี้ก่อน โอเค เยอะครับเยอะเยอะ อะไรอะไรครับทหาร เดี๋ยวดู skill ก่อนกูอยากดู skill ก่อนว่ามันเท่าไหร่กูจะได้วัดเวลาถูกอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตามกูมา ตามเร็วกันจังวะ skill ตอนนี้นะ50นะฮะเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่กับการฟาร์มทหารครั้งนี้ อะไรล่ะอะไรล่ะ ยิงครับยิงแม่งให้หมดนะครับกระสุนเยอะ ไม่ตายด้วยต้อง2นัดนะฮะ2นัดนะครับผม อีกนัดหนึ่งครับอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง reload แม็กเก็บแม็กก่อน อย่าเพิ่งเสือก นอนไป นอนครับ นอนไป มันมาจากข้างหลัง กูฟังไม่ถูกเอ้ยฟังไม่ผิดจริงๆด้วยฟังไม่ถูก โอเค ครับเข้าไปมีซอมบี้ทหารอีกไหมลูกซองมาแล้วกันโอ้มียาด้วยอะดรีนาลีนนะฮะเก็บไปครับ มากูติดยากูฉีดเลย กูฉีดยาด้วยข้างล่างมีอะไร หมวกทหาร นี่อะไรเนี่ย ขึ้นไปสำรวจป้อมนะแต่ละป้อมก็จะมีอาวุธนะฮะ ทุกป้อมจะมีอาวุธหมดแล้วครับที่นี่จะที่ไว้เก็บอาวุธโดยเฉพาะ Barrett ครับ military นี้เอาไว้ใส่พวกปืนกลนะฮะ M4 หรือ AK อะไรพวกนี้ เฮ้ยยิงหมาสักนะเอ้ยยิงหมูยิงหมูเข้าหัวหมู12โอเคไม่เก็บครับโอ้ยกระดูกหักครับวิ่งไม่ได้ครับ ผมไม่ได้พกด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบไม่รีบ โอ้ซอมบี้ ไม่กูไม่ได้มองมึงทำร้ายกูใช่มั้ย ตรงนี้ไม่แหละอ๋อกับดักนะฮะ เอาไว้วางแกล้งคนหรือไม่ก็เอาไว้ฆ่าซอมบี้แต่ฆ่าแล้วแม่งไม่ได้ XP ครับไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอาว้าว เฮ้ย ซอมบี้ทหาร drop อะไร reload เอามา ใครร้องอะไร drop อะไรร้องอะไรครับ ร้องอะไร มา ตรงนี้อันนี้ครับ M4 ครับเยี่ยมเลยครับ โปะกระสุนนี่เต็ม <laughs> ปืนเต็มหมดแล้วยังมี drop อีกนะ กูทิ้งอะไรดีเนี่ย เก็บไม่ได้อีกของมัน 3.5 กิโลนะฮะต้องกินอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นี่ละกัน energy drinks ไงกูกินทั้งขวดเลยไง <laughs> กินทั้งขวดเลยเก็บดิเก็บดิครับเก็บได้ละ เดี๋ยวยิงเสร็จแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ ปืนที่ full auto full option นี่อยู่บ้านนะฮะผมไม่ได้เอามาด้วย ครับหนักครับ 3.5 ครับจำน้ำหนักได้ ขึ้นไปตอนนี้วิ่งไม่ได้นะฮะขาหัก เจอกระสุนอีก โอ้เลเซอร์เยี่ยม ติดเลเซอร์ดีกว่า เท่โอ้โหโคตรเท่อะ โถติดเลเซอร์ด้วย อันนี้เอาไว้ติด ที่นี่ดีไหม เฮ้ยปืนก็ไม่ได้ใช้อ่ะไม่ติดไม่ค่อยเพิ่มอะไรครับสำหรับผมนะผมดูว่ามันไม่เพิ่มอะไรเลยติดไปเถอะ ลงบันไดครับไปต่อ ไปครับ วิ่งไม่ได้ยังหักครับกระดูกยังหักอยู่ ข้างหน้ามีซอมบี้นะฮะ ปืนนี้สิไหนก็เอามาละ ไงล่ะเป้าคลาสสิกสัสๆ save อยู่โถยกูก็ยิงตั้งนาน ยิงไงล่ะ สองนัดครับสองนัด นัดเดียวนี้ก็มาแล้วครับไม่ใช่ละคนละนัด กระสุนหมดพอดีครับทิ้งปืนไปเลยครับ ปืนมีเยอะครับ โอ้ยเหี้ยอะไรตกใจกูตกใจโอ้ยเหี้ยโอ้ยอะไร อะไรอะไรทำกูตกใจเหรอฮะ ครับ นะพอขาหายเจ็บนี่กูซ่าเลย กูกลายเป็นเป๊ปซี่เลยครับ ข้างบนมี ตรงนี้มันติดอะไรอ๋อนี่เป็นกล้องส่องทางไกลนะฮะนี่ก็ scope ของ drop เยอะครับ ปกติก็ drop อย่างเงี้ยแหละครับ ไปครับไปเลย เหลือกี่นัดเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว craft ก่อนครับ <laughs> craft กระสุนก่อนกระสุนหมด ไปเมืองใหม่กันดีกว่าซอมบี้หมดแล้วอะตัวหนึ่ง เฮ้ยสวัสดีซอมบี้นี่เราเองซอมบี้ตัวนู้นหนึ่งตัวครับเราจะไม่ปล่อยโอกาสครับ เข้าหัวไปเลยหนึ่งนัด ล้มสิครับยืน เปิดงานเลยใส่กระสุนเข้าไปหนึ่งนัดขึ้นไป กระโดด ขึ้นมาแล้ว ว่างเลยกูพูดเดี๋ยวว่าของ drop เยอะ <laughs> เสียใจ ไปครับ ไปเลย นี่ มีเทเรียลอีกแล้ว ใช้เหมือนกันนะฮะสำหรับปืนกลก็ใส่เหมือนกันครับใส่เอากระสุนใส่ไว้ด้านซ้ายแล้วก็เอาแม็กต้องใส่2อันนะฮะสำหรับปืนกลต้องใส่2อัน ไปเมืองใหม่ Let's go to เมืองใหม่ โอเคครับเห็นตรงนี้แล้วนึกถึง <laughs> ถ้าใครดู part ที่แล้วนี่แบบน่าสงสารไอ้เหี้ยเกมมาก <laughs> ตรงนี้จุดเกิดเหตุครับไปต่อครับ มันเป็นอดีตไปแล้วนะฮะมันเป็นอดีตไปแล้วปล่อยเขาไปครับ8 ถึง 32 กิกะไบต์ ไม่ใช่ละคนละอย่างกันครับ ไปครับไปเมืองใหม่อีกรอบครับ เป็นเมืองที่มีสุสานนะฮะ แบบว่าขึ้นมาเป็นไหมพรมไอ้นั่นมันศาลคนละอย่างไอ้ศาลมันไม่ใช่ไหมพรมไม่ใช่เหรอวะ ตายแล้วก็กล้าเล่น Waffle House สวัสดีซอมบี้นี่เราเอง นอนไปครับ ให้นอนก็นอนครับ ใครไอ้นี่มาวางวะ อ๋อ มันมีอยู่แล้วนี่วะเป็น map ของมัน สวัสดีเชฟ50นะ ตอนนี้50นะ ตอนนี้จะเท่าไหร่แล้วครับ ไม่ได้นับขึ้นไปเอาขึ้นไปดูของก่อน มีอะไรบ้าง หมวก sandbag กระเป๋านี้กระเป๋าทหารอะไรใหญ่กว่ากันวะ เดี๋ยวนะ ขอลองก่อน ทดสอบก่อน ทดสอบเลย มา ตรงนี้เลย อ้าวค้าง What the fuck Oh what the fuck What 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 the อ้าว what the fuck อ้าวค้างครับ อ้าวเฮียเดี๋ยวกูออกใหม่แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเคครับ <laughs> ค้างเฉย ไอ้เฮียกูงง อะไรวะอยู่ดีก็ค้าง ผมเสียใจครับ ไม่เอาก็ได้ ผมไม่ลองแล้ว โอเคปะ ไปต่อครับ เสียใจ เจอเลื่อย เข้ามาเนี่ยของ can of pasta ละ โอ้กระทะบินครับ can of bean can of pasta โอ้โหกูเจออุ้ยซอมบี้ กูกำลัง เลิกซื้อของอยู่เลยมึง can of pasta อีกแล้ว ของ drop เยอะมากครับ เยอะเฮี้ยเฮี้ย police นอนนอนนอนให้นอน นอนดิ เฮ้ย ตัวเดียวตัวเดียวเพราะ นอนไป นี่อะไรเนี่ย นี่เป็นปืนใหม่นะฮะ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็น ปืนนี้จะหนัก3อุ้ยเฮียกำลังพูดอยู่เลยสัตว์ เว้ยตกใจทำกูตกใจเหรอฮะมาปืนนี้ผมมีอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะผมก็ไม่ได้เอามาใช้ กระสุนมี9นัดครับเยี่ยมครับให้มา30นัดจะได้ไหม ฮะ ยิงแม่งเลย เอา save อีกแล้ว วีดีวี ไงล่ะนัดเดียวนัดเดียวก็ดับแล้ว มาดิมาไม่โดนไงเมื่อกี้ไม่โดนหัวไง มา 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 หมดยังอุ้ย เลือดกูเหลือ55แล้วสัตว์จอจะดำแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่ายบอกครับ โอเคมีอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาโอ้ยโอ้ย มึงจะเอาใช่ไหมทิ้งปืนไหมครับ แล้วก็กิน antibiotic หนังสัตว์นะฮะ raw bacon raw vision เฮียอ่านอะไรไม่รู้ช่างแม่ง นะยังไม่ดูครับยังไม่ดูเดี๋ยวผมฟาร์มให้เสร็จก่อนเราจะมาดูกันว่า อ้าวเฮ้ยกูเจอ Pantene นี่นั่นมัน canteen ค้อนครับ เก็บ เห็นแล้วก็แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแบบใครโดนมองอย่างนี้ก็ตายเหมือนกันนะมองคอน <laughs> ก็กล้าเล่นไป โอเค ของกินช่างแม่ง โอเคไปต่อครับ เฮ้ยสวัสดีนี่เราเองนอนไป นอนดีครับนอนเยี่ยมเลย ในนี้มีอะไรในนี้มีอะไรโอ้โอ้โอ้เฮีย มี7 ขวดแล้วกูแดกโชว์เลยเอาเฮียเจอน้ำไม่นี่พอดีเลยไม่เป็นไรครับ เฮ้ยกระสุนลูกซองมีกี่นัดละ22 นัด เก็บไม่ได้ครับนัดสุดท้ายก็เฮ้ยปืนลูกซองสิ แล้วก็เก็บ ไปต่อครับบุกบุกบุกสวัสดีซอมบี้นอนไป นอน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 ไม่ได้ให้ลุกให้นอน ซอมบี้มากันเป็นร้อยครับ กูหลบลงมาเลย movement เอาว้าว ไงล่ะกระสุนเยอะแยะครับยิงไปครับหาเก็บได้ ตามร้านขายแผนกร้านขายแผนกเฮ้ยลูกซองนี้ เอาทำไมกระสุน โอเคสวัสดีนอนไปหมอกระเด็นคุณหมอกระเด็นครับนี่เป็นกระสุนลูกซองเหมือนกันนะฮะ ของเยอะจังวะ ของเยอะมากครับแต่แม่งไร้ประโยชน์ ตรงนี้เป็นร้านปืนนะเดี๋ยวผมค่อยเข้าแวะตรงนี้ก่อน จะมาดูว่าร้านปืนในเซิร์ฟ VIP จะมีอะไรบ้าง เอา ทุกธานูนะฮะธานูที่แบบจิ้มจุ่มนั่นมันชาบู โอ้ลูกซองเก็บ ทำอะไรดีเนี่ย <laughs> ที่ของเยอะมาก กินเข้าไป ไม่ได้เคลียร์ของครับก่อนออกมา มากวบเนี่ย40 บาทเลยปืนเนี้ย แมกนัม <coughs> กล้าเล่นอีกแล้ว ไงล่ะแมกนัม ตายสิ ยิงอย่างเสียงดังมากเสียงแม่งแบบ เสียงแม่งก้องมากครับ ทิ้งไป ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ EXP เท่าไหร่แล้ว จุดประสงค์ของการเล่น part นี้ก็คือการมาฟาร์มให้ดูนะฮะ <laughs> โอเคเฮ้ยตรงนี้มีอะไร เป็นร้านยกรถร้านซ่อมรถ ไม่มีอะไรครับมีร้านช้อนรถไหมครับ เลิกเล่นแล้วครับ <laughs> เราไปร้านปืนกัน เฮ้ยข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไร โอ้เป็นเกาะนะฮะ นี่มีโต๊ะคอมด้วยวะ นี่เป็นเกาะเป็นโล่นะฮะ วางกันศัตรูอะไรอย่างงี้เดินๆอยู่เฮ้ย ไงล่ะวางแล้วก็ยิงกัน ไม่มีคนให้ยิงครับไม่มีคนให้ยิง สบายใจได้ครับ เฮ้ยนี่ห้องอะไรบ้านหมา เฮ้ย ตู้เย็น อาหารเน่าครับ ไป สวัสดีซอมบี้นอนไป ร้านปืนครับ อาวุธนี่เพียบเลย <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ กูแค้นกูแค้นกูแค้น ข้างหน้าก็จะมีเหมือนเป็นแคมป์นะฮะผู้มีชีวิตรอดนะฮะซึ่งแม่งไม่รอดนี่มันกับดักนะฮะ ซึ่งยังไม่ได้วางนะถ้าวางแล้วแม่งแบบอย่างแรงอ่ะผมเคยลองโดนอยู่แรกๆโง่ครับไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ใช้ดิวปังกูตายเลย ยิงสัตว์ ยิงหยาบนะเนี่ยยิงสัตว์ ฮึ สัตว์ก็จะ drop พวกหนังนะผมยังไม่รู้นะครับหนังมันใช้ทำอะไร ผมไม่รู้นะผมเป็นสาย อุ้ยสายฟาร์มไอ้สายบูนะผมไม่ค่อย craft อะไร craft อะไรไม่เป็นเลยครับผมบอกเลยผม craft อะไรไม่เป็นเลย ผม craft แต่กับผู้หญิงครับผมไม่ค่อย craft กับผู้ชาย <coughs> ไม่ใช่ละ โอ้หมอยสัน เฮ้ยไม่ใช่หมอยสันป่าวะ ใช่ใช่หมอยสัน ปืนที่เราใช้ไม่ใช่หมอยสันนะฮะ โอ้เจอแล้วครับ canteen เจอเยอะมากครับปกติไม่เจอเยอะขนาดนี้นะ ยิงกวางก่อนเลย อะไร reload แม็กไม่ต้องเอาไปเยอะเอาไป2แม็กพอครับทิ้งแม็กแม่ง รู้สึกแม็กเยอะมาก มันเปลืองที่เก็บของครับแค่นั้นเอง <laughs> โอเคครับเราก็สำรวจเมืองเรียบร้อยฆ่าซอมบี้ร้อยเราจะดู EXP กันครับเดี๋ยวไปยืนที่ปลอดภัยก่อนเฮ้ยตรงนี้มีท่าเรือด้วยเหรอ แบบโหดสุดๆ โอ้ยืนตรงนี้ดีกว่ามาเราจะมายืนชมวิวกันครับ อารมณ์เพลงไททานิกขึ้นเลยเนี่ยแบบสุดยอด อยู่ตรงนี้ครับเราจะมาดู skill กันครับ ตอนแรกเรามี60นะตอนนี้ผมก็682ครับไงครับถ้าเกิดเราไม่ใช่โกเราก็จะประมาณสักหาร2ไปเลยครับก็ประมาณสัก300กว่า ซึ่งการเป็นโกนี่เป็นที่สุดยอดมากสำหรับใครที่อยากจะได้อยากจะอัปเกรดนะฮะเป็น Unturned Gold อัปเกรดเนี่ยก็สามารถซื้อได้กันที่ร้าน Great Key นะฮะซึ่งราคาก็189โอนและ230 True นะก็ใครที่อยากมาเล่นกันงี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากกูแบบโปรฟาร์มอย่างเร็วอะไรอย่างงี้ก็อุดหนุนกันได้นะครับผม กูอัพเลยไหนๆไหนๆก็มาแล้วโอเคครับเปิด อัพ อัพแม่งทั้งหมดอะ ครับแม่ยังไม่จำเป็นโอเคครับ ก็ พอก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้ part ต่อไปไว้เดี๋ยวจะมาอัดกันต่อนะฮะก็ part ต่อไปก็เล่นกับเพื่อนครับ part นี้ขอมาเล่นคนเดียวสัก part แล้วกันโอเคครับไว้พบกันใหม่ part หน้านะฮะสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย